แช่น้ำแป๊บไว้เขาเจ้าขัด
มาเก็บดอกฟักทอง ดอกฟักทองก็กินได้
มันแซ่บจริง
ก็เป็นหมากแล้วตัวนี้แม่
โอ้ยหน่วยใหญ่แล้วก็มี
โอ้ใส่
พูดล่ะหน่วยใหญ่เยอะไปเบิ่งเวียนพุ่น อุ้มละหลายหน่วยตัว แต่โลหรือเป็นโลแล้วก็มี
อันนี้มันเป็นหมากตีที่สีเด็ดน่ะ
บ่อันนี้ มันสิบ่เป็นหมากเลยครับ มันหมูสิเป็นหมากมันสิยืด
เอาแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ย
รู้ได้ไง
เอาผมก็ปลูกมาต้นไม้มันเนาะ
อ๋อ
หมูนี่มันสิบ่เป็นหมากเลยครับหมูจะออกมาเสียมันสิเสียเสียว่ามันก็สิเป็นหมากเนี่ย
อืม
แต่อยู่
ถ้าว่า
สิบ่เป็นหมากเลย
ถ้าว่ามันเป็นหมากนี่มันมีหมากน้อย
บางเจ้าเห็นอยู่เงามีบ่ซั่นน่ะ
บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จัก
น้อยบางทีมันเกี่ยวกันคือว่าดอกมันมีมันเป็นตัวดอกตัวผู้
อ๋อดอกตัวผู้
ครับ แต่มันตามมันบ้าเข้าไป พวกเกสรนี่มันก็อยู่ระแวงมันก็หยากจังซั่นออกไปจังค่อยเป็นหมาก
อืม
แต่อยู่กับเหงาที่วิตะ มันก็ล้นไปซื่อแหละครับเป็น
อืม
ดอกมันก็ล้นเป็นขวนลุกไปซื่อ
อืม
หมูนี่แหละเขาเก็บไปกินผมเก็บขายอยู่นี่
อืม
แล้วบ้านพ่อผมทั้งมันจ่าเว้ย มันขายได้เว้ยนี่
อืม
แซ่บว่าแกงเห็ด
เขา
มันรวมเห็ดเพียงเห็ดพวกนี้แซ่บเบิด
คิดว่ามันสิใหญ่บ่เด้อ
หืม
มันสิใหญ่บ่
อันไหน
บักอื้อนี่ไหม
เจ้าว่าอย่างน้อยใหญ่ๆแล้วก็มีแล้วนะเว้ย
เออ
เอาสิพาไปเบิ่งงูมันเกิดงูมันออกก่อนงูอะ
อืม
<coughs> ที่มันใหญ่แล้วนี่มันใหญ่ยังไง อุ้ย อุ้มนี่มันหน่อยด้วยนี่นี่ จ้า จ้านั่นพูดเป็นเบิดได้นี่
เออ
เปียมันเริ่มใหญ่เลย
เออแม่นอีหลีอะ
เนี่ยเปีย
นี่ล่ะ
นี่อุ้มนี่
อันนี้ใหญ่ใหญ่แล้ว
พูดกันเรื่องใหญ่เลยอุ้มนี่หลายหน่วยเลยเปีย นั่นเบิดต้นเปีย อันนี้หลายเดี๋ยวไหนพอออกก้อนหมูพี่เจ้าที่เจ้าวานบ่มีหมากบ่แม่นลี่อยู่เด้
เออ
เนี่ยพูดล่ะจังซั่น
โอ้เออนี่เขียวแล้ว
รุ่นไหม
อันนี้เขียวแล้ว
อันนั้นไงต้น
เฮ้ย
ใกล้ๆเจ้านี่
เออเออลายลาย
หมูนี่เพราะว่าหมูนี่เป็นมันยืดออกก้อนหมู ครับผมดูแลมันมีแบบผู้พดน้ำเนี่ย ผมเรียกว่าโอ้หลวงปู่อยู่น้ำพดทุกนอน
เออ
ขึ้นมาขึ้นต้น
ไปซ้อมเต้นเหรอ ไปกินซ้อมเต้นพุ่นละเก็บได้อยู่แม่นบ่2-3 เดือน4 เดือน
เว้ย เก็บได้แล้ว หน่วยงูเชี่ยวมันนั่นมือสองผมหดไปดิก็ว่าทั้งนี้มันเป็นหมากอยู่เชี่ยวมันก็ใหญ่หมดล่ะ
อืม
ทั้งนั้นมันก็เป็นขึ้นไปว่า